อุ้ย เนี่ยข้างซ้ายด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันย่ำแรงๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้ หากินของสูงนะครับปีละเทื่อ หาแหย่ไข่มดแดงกันครับ สาวเหงาๆได้บุญเหนียวมา เพราะว่า ทางบ้านผมนี่มดแดงไม่ค่อยมีนะครับมีก็จะมีแต่สูงๆครับ สูญพันธุ์หมดแล้ว ไปเบิ่งกันผมเห็นไว้สองห้างวังเสาร์นี่ว่าจะมาหาขุดเบ้า คนหาขุดไปก่อนแล้ว ก็เลยมาเห็นห้างมดแดงไว้ครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันครับหุ่นเมืองสาวผม เมืองข้างหลัง หุ่น ยาวปะยัง เห็นห้างหนึ่งห้างต่ำๆอยู่เลย แต่ว่าอย่างห้างมันใหญ่ครับ มามาเด็กๆมา กับตันไปทางไหนคือบ่เห็น ไรไก่ป่า อ๋อนี่ เห็นห้างนึงอยู่นี่ละ ว่าสาวยาวมันตีโค้งยากเกินไปครับ เลยสิได้มัดสายใหม่อยู่สายคือมัดบ่อยู่ เออมัดสองรอบไปได้ไหม แฮงบ่ได้เอามีดมานำ ถ้าเอามีดมา ก็สิได้ บากปากมันเป็นหูครับ เดี๋ยวขออนุญาต มัดนี่ก่อนบ่ถนัดปานใด โอ้ห้อยไก่ปลาเคียพี่น้องครับไก่ปลาหลายหลายได้ทางนี้ มันจะห้อยไก่ใหม่ๆทั้งนั้นเป็นห้อย ห้อยเพิ่งเคลียร์ใหม่ๆเองนะครับ นี่ห้างนี่ มันต่ำๆบ่รู้ว่า เออจะมีไข่หลายบ่เนาะ บ้องแง่มั้งเหรอท่าน มีไข่อยู่ด้วยนะอู้อู้ อืมก็เอาไม้สาวมันแงวครับเดี๋ยวหาหมองข้างไว้ หาหมองที่สิได้วะ ข้างไว้ก่อน ไข่วะ ครับโอ้มีมีครับมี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  ตึกตาวะ มีไข่อยู่อู้ยอู้ยเฮียอู้กระตาคือไปตรง ไม่สาวเหงาเฮ็ดยากไม่สาวเหงาแล้วมาพอห้างตำ โอ้หมดแดงกัดเต็มเลย โอ้โหพี่น้องมึง มึงใคร ชุบชุบชุบ อันไหนเขาก็เอาอันไหนพวกเขาก็ปล่อยไป ไปครับ ย่างต่อกัน ค่อยแต่เบิ้งแค่เดียวครับถ้ามีอีก สี่ห้างทั้งหนาคนครับ ห้างเมื่อกี้น่ะก็ได้อยู่แต่บ่บ่หลายหรอกครับเพราะว่า มันเพิ่งเฮ็ดใหม่ไหมแต่ว่ามันก็มีไข่อยู่ นี่ข้างหน้า ต้นหว่า นี่ครับสองห้างบน เห็นบ่อยู่ไกล มันซูมบ่ได้ครับ ผมจะเสียเนาะ โอ้หนักหนักหนัก อือ ไข่มดแดงผักหวานอีหยังเห็ดก็บ่ค่อยมีหรอกครับ ไข่แหน่แต่หน่อไม้ครับหน่อไม้ก็พอมีอยู่ หน่อไม้นี่หลาย พุ่นครับสองห้างพุ่นบ่รู้ว่ามีคนแง่ไปเนาะ สูงพุ่น เดี๋ยวสิแง่ลงใหม่เบิ่งครับว่ามีผู้ใดถือกล้องให้ หาหม่องตั้งก่อน มีแต่มดแดง สาวสั้นสันว่าเดียว ว่ากลัวประมาณนี้ครับนี่ นิดเดียว เป็นสาวใหม่มันจะถึงบ่ มันอยู่ต่ำครับ มดแดงสิย่อยใส่หัวเจ้าของบ่ นี่ห้างนี่ นี่ครับ อุ้ย เนี่ยข้างซ้ายด้วยครับ อู้ไข่เต็มเลย เต็มไปด้วยหมด ไม่ ต้องไม่สั่นโพด ว่าดีเกิน อู้บ่ทันเบิดอยู่เนี่ย อู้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 
มันอยู่ใส่เหลือไข่
นี่ห้างหน่อยห้างน้อย ไปครับมดกัดเดี๋ยวไปเบิ่ง มาได้ไข่กันสิได้จักจานหนึ่งอยู่ เอามดแดงเอาใบไม้ออกก่อนครับ ผลงาน เดี๋ยวจะ แล้วเรื่อง <laughs> มันหายากเด้อพี่น้องครับทางนี้มันบ่ค่อยมีครับนี่เนาะ ได้บ่ค่อยหลาย
ในดอกที่สวยนึง
นี่
เอาเสียวขึ้น
<laughs> ประมาณนี้ครับแล้วแรง แกงใส่หน่อไม้หน่อย เอาโอเคครับพี่น้องครับพอได้กินสำหรับมื้อนี้ครับ ของหายากฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับค่อยพอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ อืม
สวัสดีค่ะ